สวยบ่พี่น้อง วัดพิพัฒน์มงคลทุ่งเสลี่ยม สุโขทัยค่ะ นี่ค่ะเดินทางมาไกลถึงทุ่งเสลี่ยม อันบัดที่นี่มาเจอนี่ค่ะ คุณแม่ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อผู้ใหญ่พัชราพรค่ะ
นั่นผู้ใหญ่บ้านเด้อจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ทุ่งเสลี่ยมค่ะ นี่ค่ะ วัดพิพัฒน์มงคลนะคะ สวยงามมากค่ะ นี่เราอยู่ตรงลานจอดรถนะคะ นี่ค่ะ ลานจอดรถ ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ สวยมาก เราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ นี่ค่ะ โอ้ นก วัด แต่ก่อนที่นี่เป็นลานจอดรถนะคะ แต่ช่วงบ่ายบ่ายสองจะเข้ามาจอดได้ สวยมาก กล้องมัวหรือเปล่า นี่ค่ะ สวยงาม พญานาค ไปกราบพระพุทธรูปทองคำ เป็นวังพญานาค สีขาว กราบขอพรพระพุทธไตรโลกนาถนะคะ ข้างในนี้ค่ะ เราไปฝั่งนี้กัน เดี๋ยวขากลับมาเราค่อยไปฝั่งโน้น ฮารุมาเจอผู้ใหญ่อีกละ คราวนี้ได้คลิปแน่เลยคราวนี้ได้คลิปแน่เลยผู้ใหญ่อะ
เดินชมวัดให้ทั่วๆก่อน
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่เมามอย เมื่อกี้คลิปเต็ม สวัสดีค่ะ
ไปกราบ
ผู้ใหญ่อะไรนะจ๊ะผู้ใหญ่อะไรนะคะ
พัชราภรณ์ราชวงศ์
พัชนาพร
พัชราภรณ์
พัชราพร
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6ตำบลทุ่งเสลี่ยมค่ะ
โอ้ยยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะ
เอาแนะนำวัดดูเจ้า
วัดพิพัฒน์มงคล
ค่ะ
ค่ะ
สวยงามขนลุกเลยเห็นไหมเห็นไหมค่อยขนลุกค่อย
สวยค่ะ เจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์
ใช่เนี่ยนะรับรู้ได้เลยไม่ได้ลุกแค่แขนนะเห็นไหม
พ่อขุนงามเมืองพ่อขุนเรืองอาวาสเจ้าที่
โอ้ค่ะสาธุค่ะ
ไปกรา บศาลเจ้าที่ตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
เลี้ยวซ้าย
โอเคเดี๋ยว
เนี่ยตรงข้าง
จะเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวไปหาแฟนก่อน
ใช่
แฟนรอ
ศักดิ์สิทธิ์มาก
นั่นน่ะฝั่งโน้นสงสัยจะบูชา
น่าขนลุกนะ
นี่เห็นไหมนะ
<laughs> นี่เป็นนวดมาแขนเขียว
รู้เพราะว่า ทางเนี้ยจะเซนส์กับเรื่องแบบนี้เนี่ย
ใช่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 
เห็นไหมยังลุกอยู่เลย
ได้
ยังลุกอยู่เลยโอ้ยงามมาก ออนซอนอ่ะออนซอนเพิ่น
เจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ทำดีใช่ใช่ใช่เดี๋ยวไปไหว้
เจ้าอาวาสอยู่นู่นนะท่านเจ้าคุณ
รู้ไหมรู้ไหมไม่ใช่ว่าจะมานะ อ่ะจะเล่าให้ฟัง อันแฟนว่า
พาไปกราบเจ้าบ้าน
กลับกันเนาะมันไกล แล้วทีนี้ก็เลยเอางั้นก็กลับบ้านเราแต่ตั้ง GPS อ่ะไปบ้านกลาง แต่รถมันเลี้ยวมาทุ่งเสลี่ยมมาเนี่ยถามแฟนสิก็เลย
<laughs>
แฟนบอกว่าเอ้าแสดงว่าเพื่อนอยากให้ไป ก็เลยมาต่อก็เลยเปลี่ยนจุดไอ้
ใช่ใช่
GPS อ่ะมาเนี่ย ก็คือ
<laughs>
มันมาทางนี้อ่ะ รถลงมา
ไปกราบหลวงพ่อก่อนก็ได้
ได้ได้ค่ะ
แล้วค่อยไปเดิน
พ่อพ่อ
เก็บภาพ
พ่อ พ่อ คุณ เนี่ย
ไปกราบ
ที่ผู้ใหญ่พาไปกราบหลวงพ่อก่อน
หลวงพ่อก่อนนะ
จ้ะ
เคยกราบหลวงพ่อไหม
ยัง มารอบที่แล้วหลายหลายปีดีดักแล้ว
เมื่อกี้พาหลานไปส่งรถ
อ๋อค่ะ
ครูเขาพาหลานมาไหว้พระ
อืม
เรายังไม่ได้ ตังไปทำบุญเลย
ไม่เป็นไรโอนได้
ไม่ได้ ไปทำบุญกับหลวงพ่อก็ได้
เออ โอนได้ โอนได้ เรามีแต่ในธนาคาร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ให้หลวงพ่อพ่อกระหม่อมให้ก็
โอ้ยขอบคุณมากพี่เห็นไหมคุยกับพี่นี่แหละ คุยกันผูกคอจนแฟนโทรตาม <laughs> ออกจากกันไม่ได้ <laughs>
บางคนถ้าเขามา
ผู้ใหญ่อยู่ที่นี่เหรอครับ
อยู่คนละหมู่ค่ะ
อ๋อครับครับ
ถ้าคนไม่เคยมาเขามาไม่ถูกหรอก
ใช่
ผมเคยมาสองสามครั้ง
เหรอแม่มาครั้งที่สองมั้ง
สองครั้ง
เนี่ยครั้งเนี้ยครั้งที่สอง
ครั้งนี้ครั้ง
อุ้ยสวยจังเลย สวยจัง
ได้เข้าไปกราบหลวงพ่อไหม
ค่ะไปไปค่ะ
ครับ
ไปค่ะ
เคยมากราบที่
โอ้ยปุกปุย ปุกปุยน่ารักน่ารักน่ารักจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ค่ะ จ๊ะเอ๋ค่ะ <laughs> น่ารักน่ารัก เดี๋ยวเข้าไปกราบหลวงพ่อ
วันนั้นผอกรมชลประทานมา
ครับครับครับ
โทรหา
เดี๋ยวลงก่อน ขออนุญาตลงก่อนนะคะ เข้าไปกราบหลวงพ่อก่อนค่ะ